รถเครื่องเดิมๆนะครับผม ไมล์ 4,600 โลนะครับ ไมล์แท้นะครับ รถมือเดียวนะครับผม ยางหน้าหลังนะครับ ดอกยังเต็มๆนะครับ แต่ว่ามันติดรถมาครับ ตามปีนะครับผม ระบบไฟใช้ได้หมดนะครับ รถขี่ปกติทุกอย่างนะครับผม แต่ตอนนี้คือมันจะมีปัญหาเหมือนกับตัวเซ็นเซอร์เกียร์ว่างนะครับ มันจะมีปัญหาเวลาเครื่องร้อนๆนะครับ เข้าเกียร์แล้วมันจะไฟเกียร์ว่างมันจะหายนะครับ ทำให้เวลาเราดับเครื่องแล้วเราต้อง กำคลัตช์สตาร์ทนะครับ แต่เวลาเครื่องเย็นมันก็ปกตินะครับ คือผมสั่งซื้อไอ้ตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้มาแล้วนะครับ แต่ว่า ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ผมลองเช็คช่างแล้วก็คือเอาไปเปลี่ยนนี่อยู่ประมาณ700นะครับ ผมมีเซ็นเซอร์ให้นะครับ ที่ผมไม่มีเวลาทำนะครับผม แล้วก็มีไฟเลี้ยวนะครับ อันนี้ไปซื้อไฟเลี้ยวแต่งใส่ได้เลยนะครับ แต่ตัวเครื่องตัวรถไม่มีปัญหาเลยนะครับ ขี่ได้ปกติเลยครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ มีแค่ตัวสวิตช์อย่างเดียวนะครับ ตัวเกียร์ไม่ได้มีปัญหานะครับ ตัวเกียร์คือเข้า 1 2 3 เกียร์ว่างได้ปกติเลยนะครับ แต่ว่ามันเป็นที่ตัวสวิตช์นะครับ ทำให้เวลา เซ็นเซอร์มันรวนนะครับ เวลาเราดับเครื่องแล้วสตาร์ท เราต้องทั้งที่เกียร์มันว่างอยู่นะครับ แต่ว่าเราต้องกำคลัตช์สตาร์ทนะครับ ก็เอาไปแก้จุดนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับรถ สภาพก็ค่อนข้างสวยๆเลยนะครับ มีริ้วรอยบ้างนะครับ